คลิปนี้แอดมีข่าวดีของน้องๆเบม่อนมาให้เพื่อนๆได้อัปเดตกันค่ะ ล่าสุดมีรายงานว่าน้องๆเบม่อนจะไปออกรายการวิทยุที่สถานีวิทยุ Flex 104.5 FM
Flex Talk.
มาแล้วค่ะ วันนี้ Flex Talk กับ FJ Sen ในช่วง
ซึ่งเป็นสถานีวิทยุที่เปิดเพลงไทยสากล นั่นก็แปลว่าน้องๆจะมาออกรายการที่ไทย เวลาที่ไทยตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 27 มิถุนายน เวลา 1 ทุ่มไทยค่ะ ต้องลุ้นนะคะว่าจะเป็นการ real time ไหม แต่ว่าเวลาที่แอดได้เห็นศิลปินที่เขาไป Flex Talk เนี่ยค่ะ เขามักจะมีการไลฟ์แบบ real time เลยนะ แปลว่าตารางของน้องๆเบม่อนก็คือ 27 มิถุนายนตามเวลาไทยจะไป Flex Talk สถานีวิทยุ Flex 104.5 ค่ะ และก็ 28 จะเป็นงาน Fan Greeting Event เนาะ และก็ 29 ก็จะเป็น See You There in Bangkok และวันที่ 30 ก็จะเป็น fan meeting วันที่ 2 โอ้โห ที่ไทยก็คือช่ำๆเลยจ้า ปังมากค่ะน้องๆ จะมาบุกไทยแล้วจ้า รอติดตามได้เลย ซึ่งวันนี้ค่ะ 23 มิถุนายนน้องๆ ก็มี fan meeting ที่ไทเป เมื่อวานก็มี fansign เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ ทุกคนเลย รอติดตามนะคะ คอนเทนต์ที่ไทยคือมารัวๆ ปังๆ เลยจ้ะ แม้ว่าถ้ามาไทยแล้วเพื่อนๆ หลายๆ ท่านนะคะ อาจจะไม่ได้เห็นน้องแบบว่าตัวเป็นๆ บางคนก็ไม่ได้บัตรของน้องๆ เบม่อนนะ แต่ก็ทำให้ได้รู้สึกว่าอู้น้องๆ เบม่อนเข้ามาใกล้เราทุกทีนะคะ ที่ประเทศไทยก็ส่งกำลังใจให้นะคะ